สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญ1 บาทของรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน เหรียญนี้สวยงามมากนะครับ ยังไม่ทำการล้างครับใสปิ้งเลยครับ เหรียญนี้ผมเก็บก็เก็บไว้นานอีกตามเคยนั่นแหละครับท่าน ผมเพิ่ง มาตรวจดู มันก็มีหลายเหรียญอยู่นะครับ แบบนี้ที่ผมเจอครับสวยๆทั้งนั้นเลย ใสวิ้งเลยครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่สวยงามมากครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมีนะครับ เก็บไว้นะครับ แบบนี้มีราคาแน่นอนครับ เพราะว่า ใสวิ้งแบบนี้นักสะสมส่วนมากเขาต้องการมากที่สุดเลยครับ เพราะว่า มันหายากครับเนี่ย แบบนี้มันไม่ค่อยจะมีหรอกครับ แต่ละ วันแต่ละวันผมเจอเหรียญเป็นพันเหรียญครับเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาท ส่วนมากจะเจอเหรียญบาทมาก เป็น200-300เหรียญเลยครับเหรียญ5เหรียญ10ก็เยอะครับ เพราะว่า ผมอยู่กับเหรียญอยู่แล้ว ดูที่ครับเหรียญนี้ นี่ครับ สวยไหม เงาวับเลยนะครับ นี่ผมวางไว้อยู่นะครับผมยังไม่ถือดูพ.ศ. 2545ครับท่านเหรียญนี้อาจจะไม่ติดอยู่1 ใน 10ที่ว่ามันหายากนะครับ แต่เพราะว่า ราคามันดีมากเลยครับเนี่ย เพราะว่าอาจารย์ผมบอกว่าเหรียญแบบนี้นักสะสมก็ต้องการครับ เพราะว่ามันใสวิ้ง อย่างนี้มัน สวยงามอย่างจริงๆอย่างจังเลยครับนี่ ดูขอบเฟืองก่อนนะครับ ว่าเป็นไงมั่ง ดูขอบเฟืองก่อนนะครับ โอ้ดูสิครับขอบเฟืองยังใสวิ้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ยังขอบ สวยมากเลยนะครับ เนี่ย นักสะสมต้องการแบบนี้นะครับที่สวยแบบนี้ครับดูสิครับ ใสวิ้งเลยครับ เป็นเงาวับเลยแบบนี้เลยครับ อาจารย์ผมบอกว่าถ้ามีเยอะๆก็เก็บไปอีกสักพักหนึ่งจะพาไปขายแกบอกว่างี้ แกจะบอกดีไม่ดีแกจะรับซื้อของผมซะเองเลยล่ะครับ แต่ผม ก็เก็บไว้เยอะอยู่ ถ้ามีแบบนี้ประมาณ 30-40 เหรียญนะครับผม แต่คนละพศครับไม่ใช่พศเดียวกันครับ มันนานๆทีมันจะเจอหรอกครับไม่ใช่ว่าจะเจอทุกวันทุกวัน บางครั้งมันก็ไม่เจอเลยก็มีครับท่าน เป็นวันวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยเจอ2เหรียญมั่ง3เหรียญมั่งอะไรนี่แหละครับ ถ้าใครมีนะครับ อย่าลืมนะครับเก็บไว้เลยครับแบบนี้ สวยๆอย่างนี้นี่ รับรองโอกาสหน้าครับ ไม่นานหรอกครับ ท่านจะมีเงินท่านจะรวยแน่นอนครับ จากเหรียญบาทธรรมดานี่แหละจะทำเงินให้ท่านครับ เพราะว่าคนเราเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องอาศัยแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าทำงานอย่างเดียวจะได้เงินเยอะนะครับ มันไม่มีหรอกครับ เราก็ต้องหาอะไรเสริมไปบ้างอย่างนี้แหละครับ เก็บเหรียญไว้ไม่ต้องเยอะหรอกครับ เห็นอะไรสวยๆก็เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งว่า เราก็ไปสอบถามเขาดูว่าที่นักสะสมนี่เขาเก็บไว้นี่เขาจะรับซื้อไหมอะไรไหมอย่างนี้แหละครับ ตามเพจตามอะไรต่างๆนะครับ ใน Facebook อย่างนี้ตามเพจหรือว่าในช่องต่างๆของ YouTube นี่มีรับซื้อขายเหรียญมากทุกแทบเลยทุกช่อง แทบทุกช่องเลยครับที่เขารับซื้อแต่ผมยังไม่รับซื้อหรอกนะครับ ทุนผมยังไม่มี มีอยู่แต่นิดเดียวนะครับ ผมก็เลยหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อน ซื้อเหรียญที่50-60 บาทอย่างนี้ไปก่อนครับ แต่100-200ผมไม่มีหรอกนะครับ